ลาป่วยคือโควตาใช้ได้ 30 วันต่อปี เราต้องใช้ให้คุ้ม นายจ้างที่มีลูกจ้างคิดแบบนี้น่าเห็นใจมากๆนะคะ ทีนี้ลองมาดูนะคะว่าคนทำงานมีความเห็นยังไงกับประเด็นนี้บ้าง ถึงเวลาเอาออกจะร้องไม่ออกนะจ๊ะ ถึงเวลาป่วยจริงก็โดนหักเงินขึ้นอยู่กับหัวหน้าสายงานเฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะคะนายจ้างต้องให้สิทธิ์ลูกจ้างลาป่วยแล้วก็จ่ายค่าจ้างให้ตามกฎหมายด้วยก็คือ 30 วันทำงานต่อปี ถ้าในปีนั้นลาตั้งแต่วันที่ 30 เป็นต้นไปนายจ้างก็ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างนะคะ จริงๆจะใช้ให้คุ้มก็เป็นสิทธิ์ของลูกจ้าง แต่เวลาเขาประเมินผลงานมาแล้วก็ต้องรับให้ได้เหมือนกัน เพราะทำงานให้เขาไม่คุ้มค่าแรง ถึงเวลาเอาออกร้องขอโอกาส อยากใช้ให้คุ้มก็เป็นสิทธิ์ของลูกจ้าง แต่เวลาเขาประเมินเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือน ก็ต้องยอมรับกับผลลัพธ์ที่จะเกิด ไม่มีใครอยากป่วยหรอกนะ สาธุ ขอให้เข้าตัวมันเอง พวกที่ชอบว่าคนอื่น ให้มันเป็นบ้าง เอาแบบเป็นๆหายๆตลอดชีวิตโอ้อันนี้น่ากลัวนะคะ